สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็น คิวของคลิปส่องนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาส่องคนรักนะ แต่วันนี้นะคะแต่อยากจะ ชวนมาส่องคนที่เป็นเหมือนกับว่าคนที่เคยมีเหตุการณ์นะคะ คนที่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรคนที่เคยมีเรื่องมีราวกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะที่เคยเป็นคนรักเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเป็นคนที่คุณไม่รู้จักก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนบาดแผลที่อยู่ในใจคุณหรือว่าเป็นทรามาเนาะที่อาจจะติดตามคุณมาอยู่บ้างในตอนนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมานานแล้ว บางคนก็ อาจจะเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็จบไปนะคะ เราก็เลยอยากมาลองเช็คดูนะคะว่าคนคนนั้นนะคะ ที่เรามาถามเนี่ย คนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขาจะได้วนกลับมาหรือว่ามันจะหายไปจากชีวิตเรา แล้วก็ไม่กลับมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราอีกหรือเปล่านะคะ ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขอไพ่ Message of Light ก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ดูชีวิตของเรานะคะ ดูชีวิตของคุณ <laughs> ก่อนที่เราจะไปเปิดชีวิตของเขานะคะ เรามาดูชีวิตตัวเองก่อนดีกว่านะคะ ว่าแล้วชีวิตของเรานะคะ ก่อนที่จะไปดูเขาเนี่ยตัวเราเป็นยังไงก่อนบ้างนะคะโอเค อันนี้จะเป็นคลิปส่องเหมือนคลิปแรนดอมนะ ซึ่งหมายความว่าไม่ได้มีการ บอกลัคนาราศีนะคะ หรือว่าเลือกกองไพ่นะ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ มีแค่คุณเท่านั้นนะที่รู้ว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปิดพลังงานของคนคนนั้นก่อนนะคะ คนที่เรามาถามถึงเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่เราไม่คาดหวังไม่อยากจะเจออีกต่อไปแล้วในชีวิต หรือว่า อยากให้ห่างออกไปจากชีวิตเรานะคะ คนคนนี้มีพลังงานยังไงบ้างนะคะ หรือว่าเป็นใครนะที่แบบเคยเป็นใครในชีวิตของคุณนะคะ อ่ะ ดูพลังงานเขานะคะ เป็นเก้าไม้เท้า เป็นธาตุไฟได้นะคะ เป็นคนธาตุไฟ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตเยอะนะคะ ผ่านมาเยอะ ประสบการณ์เยอะนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ เป็นคนที่เคยพาคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่ารักสามเศร้านะคะ ให้คุณเนี่ยตกไปเป็นมือที่สามหรือว่าเอามือที่สามเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ไพ่เก้าดาบเป็นไพ่ในเรื่องราวของ คือณตอนนี้นะคะ ที่เราถามนี้เขาเป็นใครเนาะเราถามว่าเขาเป็นใครนะคะ เป็นคนที่อย่างนี้แหละ เป็นคนที่มีประสบการณ์อย่างที่บอกนะคะไพ่สองเหรียญเป็นคนที่เลือกไม่ได้นะคะ หลอกลวงหรือว่าเคย string along ก็คือการแบบเหมือนกับหลอกล่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไปเป็นมือที่สามแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดนะคะกับชีวิตนะคะ นอนไม่หลับนะคะ เอามาดูไพ่คุณดีกว่า discovering นะคะ เดี๋ยวอันนี้แต่จะอ่านตอนสุดท้ายนะ ไหนขอดูซิว่าเขามีธาตุอะไรอีกนะคะ เผื่อได้อ๋อเป็นคนเก่าๆในชีวิตจริงๆด้วยเห็นไหมเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ โอเค อันนี้คือคำใบ้นะ เป็นคนที่เป็นคนที่คุณเคยคบหานะคะ ถ้าคุณไม่ consider ว่าเขาเป็นคนรักหรือเป็นอะไรณตอนนี้ก็คือให้มองว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณคบหา คุณอาจจะเคยถูก abuse นะคะ จากคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ emotional หรือว่า physical นั่นก็หมายความว่าเขาเคยทำร้ายคุณนะคะ ทางด้านจิตใจหรือว่าร่างกายนะ มันเลยทำให้คุณเจ็บปวดเจ็บใจแล้วก็เจ็บนะคะ เจ็บฝังใจอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นลักษณะก็คือเขาทำให้มันเกิดเรื่องราวเหล่านี้นะคะ พาคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3ทำให้คุณคิดมากคิดเยอะนะคะ นอนไม่หลับกับชีวิต หรือว่าทำให้เกิด affection ในชีวิตของคุณจนถึงนะตอนนี้ก็ได้นะคะมาดูพลังงานของเขากันดีกว่าว่าณตอนนี้นะคะ ชีวิตเขาหรือว่าตัวเขาเนี่ยมีพลังงานยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงาน ของเขานะคะ คนที่เรา จะเข้ามาส่องนะคะ คนที่ เป็นคนคนนี้นะคะ เป็นคนผิวคล้ำนะคะ เป็นเด็กถือไม้ เป็นผู้ชายผิวคล้ำก็ได้นะคะ เป็นผู้ชายผิวคล้ำ ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญพูดถึงว่าตัวเขาเนี่ย ชีวิตอะ อาจจะ คืออยู่ใน พูดง่ายๆชีวิตเขาเหมือนก็โอเคดีนะคะ หมายถึงว่าเขาก็อยู่สุขสบายดีนะ อยู่ในลักษณะที่ว่าเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ เป็นเหมือนคนที่มีเงินมีทองนะ อยู่ได้ด้วยแบบตัวของเขาเองอะไรเงี้ยหาเงินเก่งก็ได้ แล้วก็มีแบบดูเหมือนดูสุขสบายดี ดูแบบไม่มีใครก็ได้นะคะ เป็น เพจไม้เท้านะคะเพจไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต เหมือนเขาได้ไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ ได้มีการตกหลุมรักกับผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะคะ ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยที่เป็นควีนคัพนะคะ ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างทุ่มเทให้เขานะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทเรื่องการเงินให้เขาก็ได้เนาะ แล้วก็มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับเขา ถ้าพูดไปก็คือเหมือนเขาไปเจอคนรักก็ได้นะคะ ไปเจอคนรักใหม่ที่แบบว่ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อ่ะขอไพ่เพิ่มอีกหน่อยค่ะว่าตอนนี้พลังงานเขาเป็นยังไงบ้างคะ อะไรเนี่ย โอ้ย นี่ออกไปจากคุณแล้วใช่ไหม ก็ยังไปเจอความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนเข้าไปอีกเหมือนเดิมนะคะ คนคนนี้เจ็บไม่จำเนาะ ก็ยังไปสร้างเรื่องใหม่อยู่อีกนะคะ เพราะว่ามีผู้หญิงเข้ามา2คนกำลังตีกันเลยอีนุงตุงนางเลยนะคะ คนหนึ่งก็เป็นควีน มีพลังงานคล้ายๆกับเขาเลยนะคะ เป็นควีนไม้เท้า อาจจะมีความเกี่ยวข้องไป ไปเกี่ยวข้องกับคนนี้เพราะเป็นเรื่องของ passion อะเป็นเรื่องลักษณะของทางกายกับ Queen เนี่ยแต่ว่ามีครอบครัวมีความสัมพันธ์อยู่กับ อาจจะไม่ได้เป็นมีครอบครัวแต่ว่ามีความสัมพันธ์หลักๆเนี่ยอยู่กับ Queen of Cup คนนี้นะคะ หรือว่าเขาเนี่ยทิ้ง Queen of Cup คนนี้นะคะ แล้วไปคบหากับ Queen ไม้คนนี้นะคะ เพจไม้แต่ว่าไปคบหากับ Queen ไม้ เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าอีกแล้วในชีวิตณปัจจุบันของเขาณตอนนี้นะคะ อ่ะมาดูกันเพิ่มนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณบ้างนะคะ เมื่อกี้เราเปิดตอนนั้นเราเปิดเป็นไพ่คำใบ้เนาะ ในอดีตนะคะเขาเคยทำอะไรไว้กับคุณบ้างคะ เคยมีการขอเริ่มต้นในความสัมพันธ์เนาะมาขอเป็นฝ่ายที่เข้ามาขอนะคะ บอกว่ารักคุณมากจริงใจกับคุณมากนะคะ รักคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบว่าหลอกลวงหรือเปล่านะคะ เป็นคิงเป็นเพจเหรียญนะคะ มาขอโอกาสเนาะเป็นการมาขอโอกาสมาขอความรักจากคุณเป็นเรื่องลักษณะของการแบบ มาขอความรักอะ่ะ สี่ดาบ เป็นอะไรที่ปิดเงียบในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างที่บอกเขาก็คงเอาคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์เงียบๆนะคะใช้ ชีวิตกันแบบเงียบๆก็คือเป็น secret นั่นแหละมองว่านะไม่ได้ป่าวประกาศบอกให้บอกใครอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆเขาเนี่ยน่าจะมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นสี่ไม้เท้านะ ขอเพิ่มอีกค่ะ เนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะในอดีตพูดง่ายๆเขามาหลอกคุณนั่นแหละเขามาหลอกคุณใช่ไหมอ่ะ แล้วเขาทำอะไรกับคุณอีกในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาคะ ไพ่หกดาบเอ้ยหกไม้เท้า อาจจะขายฝันเนาะเคยขายฝันคุณว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นครอบครัวกันเดี๋ยวเขาจะเลิกกับคนนั้นนะคะกลับมาอยู่กับคุณคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นคิงดาบพูดจริงจังจริงใจเหมือนแบบว่ากล้าเผชิญนะ กล้าได้กล้าเสียอะไรอย่างนี้นะคะ ก้าวไม้เท้าแต่สุดท้ายก็ผ่านอุปสรรคใดๆไปไม่ได้นะคะคุณอาจจะจับได้ก็ได้ว่าสิ่งที่เขา คือเขาแผนสูงอะ แผนสูงนะคะ คิดไว้มาเยอะอะไรอย่างเงี้ย10 ดาบเนี่ยเห็นไหมเพราะสุดท้ายก็เป็นการแทงข้างหลังคุณทั้งนั้นนะคะไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆ เติมเต็มให้แก่กับตัวเองเท่านั้นนะคะแล้วก็มีควีนคือเขาอ่ะมีคนของเขาอยู่แล้วสุดท้ายคุณก็มารับรู้นะว่าเขาเนี่ยก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะเป็นควีนดาบเป็นคนที่ ปากร้ายปากจัดนะคะ คนที่อยู่กับเขาอะนะเขาก็อาจจะเบื่อหน่ายคนนี้อะนะ ก็เลยเหมือนกับว่าหันหน้าหันเหมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยโอ้ถามว่าเขามีใจให้คุณไหม มันเป็นไพ่ ในเรื่องของความรักจริงๆนะ มีความรักความรู้สึกให้กับคุณนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าจะให้เป็นแบบ official อะคือมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนนี้ยังอยู่นะคะ คนนี้อาจจะมีทะเบียนสมรสอยู่กับเขาก็ได้นะควีนดาบนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกหน้าหรือว่าทำอะไรได้ คุณก็เลยกลายเป็น ไปตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ว่าคุณเป็นมือที่สามนะคะ เนาะเนี่ย คนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยมารังควานคุณด้วยก็ได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีการห้ามหรือว่าอะไร คนคนนี้อยากพูดอะไรทำอะไรกับคุณก็คือแบบว่าเขาแบบไม่สามารถทำได้ เพราะตัวเขาเองก็มีชนักติดหลังคือเขาก็ผิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเจ็ดดาบเขาโกหกคุณนะคะ สนีคนะคะ เขาอาจจะเคยว่าผู้หญิงคนนี้ให้คุณฟังเพื่อที่จะขอความเห็นใจอะไรเงี้ย แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่เป็นแบบนั้นอะคือตัวเขาเองต่างหากนะคะ เหตุผลหลักๆ ก็คือน่าจะเป็นที่ตัวเขา เพราะเขาเป็นคนขี้โกหก เป็นคนหลอกลวงนะ มีความแบบเจ้าเล่ห์ในตัวของเขาเองนะคะ เอสเหรียญสุดท้ายนะ เขาก็กลับไปหาคนนี้นะคะ แต่มองว่าเขากลับไปหาคนนี้ แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีซ้อนเข้าไปอีกเหมือนเดิม มีคนที่สามเข้าไปอีกเหมือนเดิม เห็นไหมว่า ไม่มีคุณเข้าไปอยู่ในนั้นเลย เพราะถ้าตอนนี้เขาออกไปจากคุณแล้ว นั่นหมายความว่า ออกไปจากคุณเขาก็ไปมีคนอื่น เพิ่มไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เป็นตัวจริงเนี่ย ก็คือไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่นะคะ มาดูกันว่า แล้วสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้ล่ะ คุณกับเขาเป็นยังไงคะ สถานการณ์ปัจจุบันกับคุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ห้าดาบ ห้าเหรียญ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ ห้าดาบเป็นเรื่องของ การ ทิ้งไปเนาะ การทิ้งนะคะ การถูกทิ้ง การทำให้รู้สึกเคว้งคว้างนะคะ เป็นคำพูดที่แค่ขายฝัน การกระทำนั้นไม่มีอยู่จริง คือมองเห็นแบบนั้นเลยอ่ะ ห้าดาบห้าเหรียญแล้วก็ คือคำพูดเขาสวยหรูดูดีนะคะ ดูว่าจะดูแลคุณได้นั่นนี่นู่นปกป้องคุณได้ แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะเขาก็พอเกิดเรื่องใช่ไหม ควีนดาบรู้ปั๊บเขาทิ้งหนีเลยอะทิ้งคุณแล้วหนีไป ปล่อยให้คุณเผชิญหน้าอยู่คนเดียวกับความที่เป็นความจริงเรื่องนี้ แล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนโดน ไล่ตะเพิดออกมาจากกลุ่มสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะโดนประณามนะคะ ในกลุ่มโซเชียลหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าเป็นควีนดาบเป็นเรื่องราวของการสื่อสาร ตัวเขาอาจจะเอาคุณไปประจานหรือว่า เอาคุณไปพูดไม่ดีนะคะ ในด้านของโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เขารู้จักอะไรเงี้ย เพราะคำพูดของเขาอะดูน่าเชื่อถือกว่า เพราะว่าเขาเป็นตัวจริงไงเขาก็ดูน่าเชื่อถือกว่าอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้รับรู้ว่าคนของเขาเนี่ยมาหลอกนะคะ หลอกคนอื่นให้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ากรรมจะตามทันเขาไหมหรือว่ากรรมอันใดนะคะ ที่เขากำลังได้รับอยู่ณตอนนี้นะคะ กรรมอันใดที่เขากำลังจะได้รับอยู่ณตอนนี้ หรือว่าเขาได้รับไปแล้วนะคะ สองดาบ หนึ่งดาบ หกดาบ มองว่าการที่เขาเป็นคนแบบนี้ ในอีกไม่ช้าไม่นาน คนที่เคยไว้ใจหรือว่าคนที่เขาคิดว่าเขามีอยู่รอบกายเขาอะค่ะ เหมือนจะถอยห่างเขาออกไปนะคะ เดินหนีจากเขาออกไป เป็นเหมือนกับว่า คนในชีวิตเขาคือตัดเขาออกไปจากชีวิตอะ เหมือนเขาจะไม่เหลือใครเลยนะคะ จะไม่เหลือใครให้ได้อยู่แบบเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเคียงข้างนะคะ เจ็ดไม้เท้า สามเหรียญ เหมือนไม่มีใครให้ความช่วยเหลือนะ มีแต่คนแบบ ทำตัวออกห่าง ต่อให้เป็นคนที่เขาเคยแบบขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครแบบว่าอยากจะให้ความช่วยเหลือกับเขาแล้ว เพราะว่าเหมือนคำพูดของเขามันเชื่อถือไม่ได้นะคะ เป็นเจ็ดไม้เท้านะ คำพูดของเขาเนี่ยพูดแต่เข้าข้างตัวเอง พูดแต่ให้ตัวเองเนี่ย ดูดีนะคะ คือโทษคุณ อาจจะโทษว่าคุณนั่นแหละที่เข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขาต้องแบบว่าแยกย้ายกับคนรักหรือว่าแยกย้ายกับภรรยาของเขาอะไรเงี้ย คุณน่ะเป็นคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามนะคะทำให้เขาเนี่ยต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย ทั้งที่จริงๆ ตัวเขานั่นแหละนะคะ ที่เป็นคนดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอามาดูกันเพิ่มนะคะว่าเขานะคะจะได้รับกรรมอันใดนะคะ หรือว่าเขากำลังเผชิญกรรมอันใดอยู่นะ ขอไพ่เพิ่มนะคะ เขาคนนั้นนะคะจะได้รับกรรมอันใดแล้วก็ หรือเขาควรจะต้องได้ชดใช้อะไรนะคะ ในสิ่งที่ทำให้คุณแบบ มีแผลมีความเศร้าหมองในชีวิตนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษได้นะคะ เป็นพวกธาตุไฟอย่างที่บอกเนาะ ครอบครัวที่เคยมีครอบครัวที่เคยแสนสุขที่กับคนคนนี้จะค่อยๆหายไปนะ ทุกคนจะหันหน้าหันหลังให้เขา แล้วก็เหมือนกับว่าปล่อยให้เขาเนี่ยเห็นไหมปล่อยให้เขาได้อยู่ของเขาคนเดียวนะคะ เป็นชีวิตโสดที่คุณต้องการใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเงินหรือว่ามีสินสมรสร่วมกันใดๆนะคะ ผู้หญิงฝ่ายนั้นจะเก็บไว้ ส่วนตัวเขาเนี่ยจะ คือเหมือนคล้ายๆว่า ให้ออกจากบ้านไปด้วยกระเป๋าใบเดียวนะคะ ผู้หญิงเก็บรวบนะ ถ้าเกิดว่าเขามีเมียหรือว่ามีครอบครัวที่มีสินสมรสร่วมกัน มีทรัพย์สินร่วมกันอะไรเงี้ย ฝ่ายหญิงจะได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนเขาเนี่ย จะได้ออกไปเป็นอิสระอย่างที่เขาอยากจะเป็นเลยไปเลยนะคะ ครอบครัวก็คือถ้ามีลูกมีเต้า ลูกก็จะไม่รักนะคะ ลูกก็หันหลังให้ไม่ดูไม่แลไม่ใยนะคะ ไม่สนใจ เนี่ยจากที่แต่ก่อนเคยเป็นคนที่มีความมั่นใจนะ คิดว่าตัวเองเนี่ยจะไม่เสียบัลลังก์หรือว่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจมากๆนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ The Fool จาก King เหลือไปเป็น The Fool แล้ว The Fool เป็นหมายเลข0นะคะทุกคนจากที่มีทุกอย่างเหลือเป็นคนที่มีแบบเนี้ยหมายเลข0เห็นไหมมีไม้เท้าชีวิตกำลังจะแบบเหมือนจะดีจะสุขสบาย สุดท้ายแล้วเหลือแค่ไม้เท้านะคะ ที่จะต้องเอาไปด้วย แต่เขาก็คิดบวกดีนะ เขาก็โอเคที่จะไปนะ เขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนก็ได้นะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีนิสัยที่แบบว่าไม่ได้อยากจะรับผิดชอบอะไรกับใครเลยก็ได้ การที่ คนของเขานะคะ ปล่อยเขาไปเนี่ย ตอนแรกๆเขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้นะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระนะนี่เห็นไหมไปแบบไม่คิดชีวิตเลย ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปตายห่าตายเหวที่ไหนอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย จะตกเหวตายอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวนะคะ คนคนนี้พูดแล้วแบบ นะน่าสมน้ำหน้านะคะ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็กินรวบนะคะ มีอะไรผู้หญิงคนนี้เห็นไหมนั่งบัลลังก์แทนเลยนะคะ มีบ้านมีรถผู้หญิงคนนี้เก็บหมดนะ นี่ไงชีวิตเขาเหรอ เป็นยังไงในตอนนี้ล่ะคะ ก็เป็นชีวิตที่เขาต้องมองดูโลกตามความเป็นจริงนะคะทำอะไรไม่ได้นะ เป็นเหมือนโดนขัง ให้ได้รับใช้กรรมนะคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำได้แต่แขวนตัวเองมองดูคนอื่นนะคะ จากที่ไกลๆทำอะไรไม่ได้ แต่การที่เขาเป็นแบบนี้แหละ มันทำให้เขามองเห็นโลก อีกฟากฝั่งหนึ่ง โลกที่มันกลับด้าน สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขาทำดีทำถูกนะเขาก็รู้แล้วแหละว่าตอนนี้มันไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เขาเคยคิดเอาไว้ มันอยู่กันคนละด้านกับความเป็นจริงนะคะเขาอาจจะกำลังแบบ สำนึกผิดก็ได้นะคะขอไพ่เพิ่มหน่อยสิว่าเขาสำนึกในสิ่งที่เขาทำไหมนะคะ เขาสำนึกในสิ่งที่เขาทำไหมคะ มีความสำนึกไหม คนคนนี้สำนึกยากนะ ดูแล้วเหมือนกับว่าเขายังแบบ ความเห็นแก่ตัวยังมีอยู่มากนะคะ การไม่ปล่อยวาง การที่ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถที่จะประคับประคองนะคะ หรือว่ากลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองเคยมีเคยได้นะคะ แต่ทั้งที่จริงเนี่ยเขาไม่ได้รู้เลยว่าข้างหลังเขาเนี่ย ชีวิตมันมีขึ้นลงเขาคิดว่าชีวิตมีขึ้นลงเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะถ้าเขาไม่เปลี่ยนนิสัยนะคะเพราะนิสัยเขาเนี่ยเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้เก๊กนะคะเนี่ยอะไรก็แบบเป็นคนเห็นแก่ตัว มีแต่ตัวเองนะทุกอย่างนะเก็บไว้ให้ตัวเองแต่ผลท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างกลับไปอยู่ที่ควีนเหรียญนะคะคือเขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่มากพอ เนี่ย ทุกคนตัดเขาออกจากชีวิต แล้วคนที่แบบว่าดีๆคนที่ดีๆในชีวิตของเขาอ่ะก็ไปเริ่มต้นใหม่หมดไม่มีใครหันกลับเข้ามาดูชีวิตเขาหรอกตอนนี้ตัวเขาเองก็อาจจะกำลังไปเริ่มต้นชีวิตก็ได้แต่การเริ่มต้นของเขามันเป็นเหมือน การพึ่ง จากแทนที่เป็นต้นไม้ใหญ่อะตอนนี้เป็นเหมือนกับต้นไม้ที่แบบว่าแค่เสียบปักลงดินเพิ่งเพาะชำกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะเริ่มต้นเนี่ย ได้แต่แอบมองแอบส่องนะคะชีวิตของคนอื่นหรือว่าชีวิตคุณนะคะได้แค่นั้นเพราะว่าไม่มีใครจะคบเขาแล้วนะแต่บอกว่างั้นนะไม่มีใครคบเขาจริงๆนะ <laughs> ไม่มีใครคบนะคะคนแบบนี้นะเพื่อนฝูงก็อาจจะหายหมดเนี่ยจากที่คิดว่าตัวเองเคยมีตัวเลือกนะคะมีทางเลือกเยอะแยะแต่ก่อนมีโอ้โหมีเครดิตนะคะทำธุรกิจนี่ใครๆก็วิ่งเข้าหานะอยากให้นั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาไม่มีอะไรแล้วนะคะเป็นศูนย์นะคะชีวิตเหมือนไม้หลักปักขี้เลนนะคะไปหาที่ปักใหม่อยู่เนี่ยคิดว่าตัวเองยังสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาอีกได้แต่ยังหาที่ปักยังไม่ได้เลยแต่รอดูสิเดี๋ยวใบมันก็ร่วงนะ แต่ว่าจริงๆเราไพ่ใบเนี้ยนะถ้าเขาคิดดีทำดีนะคะเขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้แต่ด้วยความที่พื้นฐานความคิดของเขามันไม่ดีอะค่ะทุกคนมันเลยทำให้เขาเนี่ยไปต่อไม่ได้กับชีวิตเห็นไหมมันไม่ได้ไปเกิดมันไม่ได้ไปแบบว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเคยได้รับ ก่อนหน้านี้แล้วเขาคิดว่าเขายังไปได้ต่อได้เห็นไหมเขาก็อีลุงตุงนางไปกับชีวิตตัวเองเป็นเดอะฟูลแบบไม่รู้เรื่องไปแบบไม่รู้เรื่องหรอก แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มีหนทางใดๆแล้วนะคะตอนนี้ดูเหมือนจะมืดจะตัน ไอ้ไม้หลักตรงเนี้ยอาจจะเป็นไม้หลักสุดท้ายที่เขามีก็ได้นะ ตอนนี้อาจจะกำลังแบบว่าอาจจะมีที่ดินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่ดินการเกษตรที่เขามีผืนสุดท้ายของพ่อของแม่ที่ทิ้งไว้ก็ได้ตอนนี้อาจจะกำลังไปเป็นชาวนาชาวไร่ที่คอยแบบว่าไปปักต้น ไปปลูกทำมาหากินในสวนอะไรเงี้ยจากแต่ก่อนไม่เคยเป็นแบบว่าโหหนุ่มแบบเป็นหนุ่มเป็นสาวแบบอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยดูดีมีเสน่ห์เป็น King of Wands นะคะแต่ว่าตอนนี้ดูเป็นแบบ เนี่ยดูดิเป็นเด็กดาบนะคะ ใส่เสื้อผ้าก็เห็นไหมมันคนละแบบกันเลยอะเสื้อผ้าของเพจกับคิงอะเสื้อผ้าคือคนที่แบบว่าใส่อะไรก็ได้ที่แบบว่าให้ได้มีชีวิตนะคะให้มีอะไรปกปิดไว้เป็น The Fool เพราะว่าออกจากบ้านมามีกระเป๋าใบเดียวนะคะ เมียเขาไม่ให้นะ นี่แหละชีวิตของเขานะคะชีวิตของคนที่ หลงตัวเองนะคะ เป็น narcissistic นะคนเนี้ยแต่มองว่าคือหลงตัวเองมองว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยมี power นะคะทำชีวิตตัวเองได้แบบดีเยี่ยมอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ใช่คือเขาคิดผิดนะ เนี่ยยังหลงตัวเองอยู่ต่อไปอยู่เลยยังคิดว่าตัวเองทำได้นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีโชคไม่มี ability ใดๆในชีวิตแล้วนะคะ ทุกอย่าง มันกลับหัวไปหมดแล้ว ยกเว้นแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนสันดานนะคะ เปลี่ยนสันดานซะถ้าเปลี่ยนสันดานได้เนี่ยโชคจะเข้าข้าง เพราะโชคจะไม่เข้าข้างคนที่เห็นแก่ตัวหรือว่าคนเห็นแก่ได้นะ สิ่งที่เขาทำมันก็ยากจะเยียวยาอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ยังจะคิดยังไม่รู้จักสำนึกอีกเนี่ย คือหาใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ ในชีวิตมีแต่ชีวิตที่แบบว่าหมุนหมุนไปกับชีวิตที่มีอยู่ เงินอาจจะกำลังไม่เงินก็อาจจะเดือนชนเดือนนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่นะตอนนี้นะคะ มาส่วนตัวคุณนะคะ discovering นะคะ today I release my own belief นะคะ คุณเองนะคะก็ พยายามลบความเชื่อเก่าๆ แต่มองดูว่าคุณเนี่ยกำลังเดินมุ่งหน้าไปหากับสิ่งที่มัน เป็น positive ในชีวิตหรือแสงสว่างในชีวิต คนคนนี้อาจจะเป็นแค่วิบากกรรมที่เข้ามาในชีวิตสอนให้คุณรู้จักว่าคนดีคนเลวเป็นยังไงนะคะ I seek new idea, innovation and endless นะคะ จาก possibility. I am adaptable. I am able to see beyond my previous limitation and discover greater world inside me หลังจากที่คุณเนี่ยผ่านเรื่องราวผ่านประสบการณ์กับคนคนนี้มาเนี่ย มันทำให้คุณมองเห็นโลกใหม่ หรือการที่คุณแยกย้ายจากคนนี้ไปเนี่ย มันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปอะค่ะ คุณอาจจะได้ไปเจออะไรใหม่ ๆ แล้วก็ มันทำให้คุณแบบ เข้าหากับสิ่งใหม่ ๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะคุณมองเห็นโลกที่มันแย่สุดๆกับคนคนนี้มาแล้ว คุณเลยแบบว่ามองเห็นโลกที่แบบว่ามัน positive มากขึ้น อะไรที่มันแค่แบบธรรมดาธรรมดาคุณก็มองว่ามันดีมากแล้ว เพราะอยู่กับคนที่มันแย่มากๆอะการที่เจออะไรที่มันดีอีกนิดนึงอะคุณก็รู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่ positive มาก คุณเป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่า discovering อะคือแบบ ไปสำรวจโลกอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าออกจากกะลากับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยแบบขายฝันคุณเอาไว้เป็นครอบ เป็นเหมือนอะไรที่ครอบคุณไว้อะมันเลยทำให้คุณมองไม่เห็นโลกที่เป็นจริงอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ย ณ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณกำลังก้าวออกมา หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะก้าวออกมาแล้ว คนบางคนนะคะ เรื่องราวนี้อาจจะจบไปหลายนานแล้วหลายสิบปีแล้วก็ได้ หรือว่าคนบางคนเนี่ยเพิ่งจะจบไปได้ปี2ปีอะไรเงี้ย เออชีวิตอันเนี้ยก็แล้วแต่stage ว่าคุณจะไปอยู่ช่วงไหนของชีวิตเนาะ แต่มองว่าคุณอะในอนาคตข้างหน้าคือมันสว่างสดใสมากกว่าเขาอยู่แล้วเห็นไหม คุณมองคุณขึ้นไป คุณปีนขึ้นไปมีนั่นมีนี่ แต่ในขณะที่เขาเห็นไหมคะ เป็น The Fool ชีวิตมีแต่จะตกลงไปในเหว แต่ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังสามารถทำได้ เชื่อมั่นในความ ที่เป็นตัวเองนะคะ แต่คุณดูดิ คุณแบบ humble นะคะถ่อมเนื้อถ่อมตนนะ ขึ้นไปกับชีวิต ชีวิตคุณแม้แต่จะขึ้นไป ชีวิตเขามีแต่จะ เดินลงเหวแบบเนี้ยคือแบบมันแตกต่างกันมากนะคะสำหรับคนทั้งคู่เนาะ ก็ให้อภัยเขาเนาะ อันนี้แต่บอกได้แค่ว่าคุณให้อภัยนะคะ ปลดปล่อยพลังงานเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาจะออกไปจากชีวิตคุณแบบอย่าง complete เพราะในเมื่อคนเราเนี่ยวัยไม่เหมือนกันนะคะ บรรยากาศไม่เหมือนกัน การสร้างชีวิต การเป็นอยู่ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยศีลไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยยังไงยังไงมันก็จะไม่ได้วนกลับไปหากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเขาจะวนกลับมาหาเราอีกไหมคะ หรือว่าเขาจะแบบมาละลานอีกไหมคะ นี่ขึ้นอยู่กับการวางตัวของคุณ การใช้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณใช้ชีวิตดีแล้วนะคะ บรรยากาศของคนที่เป็นอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็เข้าถึงคุณไม่ได้แน่นอนนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิป ส่องนะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ คนที่คุณเรียกว่าวิบากกรรม คนที่คุณ ไม่แม้กระทั่งนับว่าเป็นคนรักเนี่ย แล้วคุณก็มานั่งฟังคลิปนี้ก็ให้สบายใจได้นะ ว่าคนคนนี้นะคะ ยังไงเขาก็ได้รับกรรมของเขาไปแล้ว เราก็ไม่ต้องไปสร้างเพิ่มเนาะ ปล่อยให้เขารับกรรมของเขานะคะ ส่วนเราก็ เดินไปตามชีวิตที่มันควรจะเป็นไปเนาะชีวิตที่เป็นไปข้างหน้า ก็ให้ละเอียดกับชีวิตนะคะ ละเอียดกับการเดินทางในแต่ละวัน ชีวิตเหมือนเป็นการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูรายทางให้ดีนะคะ ว่าคุณจะสะดุดอะไรไหมนะคะ ถ้าเป็นไปได้เตรียมพร้อมชีวิตให้ดีตั้งแต่วันนี้นั่นหมายความว่าการใช้ชีวิตอย่างละเอียดนะคะ ก็คือการรอบคอบนั่นแหละพูดง่ายๆก็คือการรอบคอบกับการใช้ชีวิตแค่นั้นเอง เพื่อที่ให้คุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเจอกับคนอะไรที่มันเป็นอะไรแบบนี้อีกแล้วนะคะ ไม่ฉุดดึงชีวิตคุณให้จมลงไปในเหวเหมือนที่เขากำลังจะไปนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ